มาอยู่ไหนกัน กับสองตัว
เปิดตูลัง
ลองลองลองเปิดตัวแล้วเดี๋ยว
ได้เรื่องวันนู้นสองตัว
มาสั้นเลย
เอามา ไม่นั่นออกมาแล้ว
อ่าเดี๋ยววันนี้แหละผ่าผ่าวันนี้แหละ แต่ค่าผ่าชันสูตรมันไม่มีค่าผ่าอยู่แล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ